พี่โอหายไปไหนมานะคิดถึงมากเลย พี่โอกวางคิดถึงมาก พี่ก็คิดถึงมากเลย ตั้งแต่พี่โอไม่มาผมไม่เคยได้ TikTok Star อีกเลย สวัสดีครับ สวัสดีคนครับ ฝากระบบติงด้วยนะครับทุกคนลุงฟ้ายังไม่ค่อยมีรางวัลกับเขาเลยนะครับ เหมือนพระมาโปรดสงสารเปรต ติงครบแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ก็รอพี่โอแล้วล่ะว่าพี่โอจะให้เป็นของขวัญหรือว่าจะให้เป็นระบบติง ผมดีใจ ไม่น้อย ติงแล้วนะคะ เดียติงให้ใหม่อีกค่ะ ได้ครับผม ขอบคุณครับผม ปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ พี่โอผมกำลังไปงานนะพี่ ขอบคุณครับขอบคุณคุณมุกกี้ครับผมขอบคุณน้องมุกกี้นะ ใจหมวกพี่มานะครับ สวัสดีคุณอ้วนบาสครับผม ตัวจริงหล่อมากขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ป้อมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอ พี่โอ ผมคิดถึงพี่โอมากเลย คิดถึงพี่โอมากๆเลย พี่โอส่งท้ายของขวัญให้นะหน่อยมาหน่อยหน่อยได้ไหม พี่โอเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ สบายดีไหม เดี๋ยวเจอกันครับ มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ที่เกาหลีนะ อ่าจริงพี่โอผมผมเรียกหาพี่โอทุกวันแหละ ผมถามกวางตลอดพี่โอมาไหมพี่โอมาไหมอะไรเงี้ย เพราะตั้งแต่พี่โอไม่อยู่ผมไม่เคยได้ TikTok Star อีกเลย ช่วงนี้ยุ่งมากค่ะ แต่โอเคแล้วค่ะครับพี่คิดถึงนะครับผมก็สู้ๆนะครับ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่โอเสมอนะครับเป็นห่วงพี่โอนะครับ ดูแลร่างกายด้วยนะครับผม ขอบคุณพี่โอครับ เฮ้ย พี่โอ ขอบคุณพี่โอนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่โอครับ เอ้ยพี่โอจะให้ไล่ระดับไปหรือเปล่านะ ปกติพี่โอก็จัดเต็มตลอดนะขอบคุณนะครับ ดูดีว่าวันนี้ TikTok Star จะมาไหมฟีนิกซ์จะบินไหม ถ้าพี่โออยู่ พี่โอมาชุ่มฉ่ำ ใช่ครับ รอดูอยู่ครับ รอรอรอดูอยู่ชุ่มฉ่ำ ขอบคุณครับ วันนี้นะครับไงก็ฝากทุกคนดูไลฟ์ด้วยนะครับ ที่ ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับ คืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยิ้มใหญ่สตูดิโอเหมือนกันนะครับ สองคืนนะครับสองคืน ค่าเข้าวันที่ยี่สิบแปดสองเอ่อสามสองเก้าครับสามสองเก้า สามสองเก้าครับ ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงครับตอนนี้ต้องมาเปิดระบบทิ้งกันก่อนนะ ครับ วันนี้เรื่องดำดงครับเจ้าภาพขอเรื่องดำดงมาครับ มีโดมไหมมีครับ ใช่ครับวันนี้ลิเกพรุ่งนี้คอนเสิร์ตครับ อร่อยครับ ดูท้องเลยครับ ทุกคนครับฝากระบบทิ้งหน่อยนะครับยังได้น้อยอยู่เลยนะ เอาแล้วฟีนิกซ์มาแล้วจ้า ขอบคุณพี่โอครับผมฟีนิกซ์บินตรงสามพานจ้าโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โอครับผมโอ้ยตื่นเลยเนี่ย ฟีนิกซ์มาเนี่ย ฟีนิกซ์มาแล้วเนี่ย อุ้ย เอาจริงครับเอาดีครับบินตรงสามพานเลยครับเนี่ย อืม วู้ วู้ ขอบคุณพี่โอครับขอบคุณมากๆครับผมพี่คนนี้เข้ามาทีไรก็น่ารักกับแนทตลอดเลยครับแบบ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดมาทีไรก็เต็มที่กับแนทตลอดของแท้ใช่ครับ คุณโอ number one จริงครับ ตื่นตามเลยใช่ครับผม พี่โอจัดเต็มคนนี้ของจริงครับในเรื่องของขวัญคือมาทีไรคือชุ่มฉ่ำตลอด ตกใจปล่อยมือ แต่รถผมมันเป็นมันเป็นรถที่ที่คุมพวงมาลัยได้ ครับ เอ็นดูจังพี่โอที่สุดขอบคุณครับผมก็ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็รักผมนะครับขอบคุณนะครับ ฟินิกบินนะครับท่านผู้ชมทุกท่านฟินิกบินนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่โอนะคิดถึงพี่โอเสมอนะครับว่างๆก็ กลับมาไทยก็คงได้เจอกันนะครับผม วันนี้ฝากดูลิเกด้วยนะครับ พ่อดีขึ้นแล้วครับเหลือแค่พักผ่อนครับ แค่ผ่อนก็จะก็จะหายเป็นปกติแล้วครับ ขอบคุณพี่โอครับขอบขอบคุณครับ อือหือ อร่อย ขอบคุณพี่บุญธรรมที่ติงให้ด้วยครับ พูดภาษาจีนมาว่าให้ฟังหน่อยจิ้งมาเชชาเฮ้ยนี่คือแบบไม่ใช่ก็นี่ก็อ่ะไม่ใช่เดี๋ยวชีติ้งมาติ้งมา เจเจขับรถให้แบบนะเปล่าครับขับเองครับมากับน้องโดนนะครับ อันนี้เลอะตั้งแต่แรกแล้วครับ อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับกูดบอยมัมมัมเลย ทำไมจันอโมกี้ พี่โอคนนี้อย่าลืมดูนะเล่นลิเกนะครับ นานๆเข้ามาอีกต้องบอกพี่โอนะอย่าลืมดูนะเล่นลิเกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับช่วงนี้แบบตกทุกวันเลยทุกคนแบบตกถึงขั้นแบบ ตกบ่อยอะเล่นลิเกทีไรก็คือ เจอเจอฝนตลอดเจอฝนแบบจนแบบว่า มัน มันท้อนะแบบ ฝนมันตกหนักเกินไปอะ <laughs> แต่ว่าเวลาเขาเขาใกล้เขาใกล้จะไปหมดละเขาใกล้จะไม่ตกละ ระวังไม่สบายนะครับผมคุณพ่อดีขึ้นมาแล้วครับคุณพ่อก็ ช่วงนี้ให้คุณพ่อพักผ่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก สองวันนะครับน่าคุณพ่อน่าน่าจะกลับมามามาเจอพบผู้ชมผู้ชมก็คือในวัน วัน ที่ยี่สิบแปดครับที่งานงานบารมีโชว์ อย่าไปเรียกเดี๋ยวเขามาใช่พี่ยา ผมอะถึงไม่ค่อยกล้าบ่นไงเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบบนบนแล้วเหมือนผมไปเรียกเขามา เรียกให้เขามารับบทอะ สวัสดีครับพี่เบนพี่เบนครับสวัสดีครับ ฝากระบบติ๊งให้กันหน่อยนะครับวันนี้นะยังไม่มีรางวัลเลยครับพี่เบน ฝากระบบติ๊งสักคนละร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย ฝากกันหน่อยนะ ไปถึงเราจะได้รู้ว่าเราได้เท่าไหร่ พระรามสองฝนตกแล้วอืมใกล้ใกล้เขตนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับสวัสดีคุณพี่เจนนี่ด้วยครับ ไปเซเว่นก่อนนะไปติงให้ได้เลยครับพี่ออย พี่เจนนี่สวัสดีครับฝากของขวัญฝากระบบติงให้ได้ด้วยนะครับ วันนี้พระเอกรุ่งฟ้ายัง ยังรางวัลน้อยอยู่เลย ครับผม ใช่ครับระบบติ้งที่จริงใจ เต็ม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  พระเอกคนซื้อ คนที่ชื่อ รุ่งฟ้า ย อย่ารอเวลา ที่จะมา ชิดใกล้ ช่วยกันติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจ ร้องรำเมื่อไร ท่านคงได้ นั่งชม ช่วยเชียร์ให้ดัง ขอบคุณครับพี่ ป๋อมแปม ดังสักครั้ง ได้ไหม อย่าคิดเปลี่ยนใจ คิดห่างไกล จากผม ผ่านไปหลายปี ให้เป็นที่ นิยม ฟังเสียงตามลม ชมบ้านบารมี มีงานเมื่อไร หาผมไป แสดงฉากไฟสีแสง ผมแสดง เต็มที่ ช่วยกันเมตตา ช่วยการันตี เป็นระบบไม่ไม่ใช่ครับ เป็นกลุ่มเปิดครับ รอบนี้สองวันนี้ดูฟรีครับ ท่านจะได้ดูลิเกฟรีอยู่แล้ว แล้วก็ดูคอนเสิร์ตฟรีด้วยครับ ไม่ดัง เล่นดี ก็มีให้ดู เพลงดอกสโนว์นะขอบคุณครับ ผมว่ามันก็เป็น trick เนาะเป็น trick คือเหมือนเป็น trick ของแบบพระเอกนางเอกพระเอกกับนางโกงที่แบบต้องร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ